ตามที่สภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ได้รับหนังสือขอรับความช่วยเหลือของเกษตรกร ตำบลวังทอง ตำบลร่องเคาะ และตำบลวังทรายคำ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง จากกรณีที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐบาล คสช. ซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบจากการถูกยึดที่ดินจำนวน 533 ครัวเรือน รวมพื้นที่ความเสียหายกว่า 8,135 ไร่ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง จึงมอบหมายให้ นายสมชาติ รักสองพลู นายสิงห์คำ อวดห้าว สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง พร้อมด้วย นางณิชรัตน์ แลวงนิล หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่สำรวจปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอวังเหนือ พบว่าที่ดินของเกษตรกรส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าขุนวังแปลงที่ 1 และ 2 โดยเกษตรกรได้เข้ามาทำกินในที่ดินดังกล่าว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 ปัจจุบันเกษตรกรบางรายไม่สามารถเข้าไปทำกินในที่ดินได้ และเกษตรกรบางรายยังถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกป่าสงวนอีกด้วย ทั้งนี้สภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ได้รวบรวมข้อมูลปัญหาเบื้องต้น ข้อเท็จจริงในพื้นที่ เพื่อจะนำข้อมูลดังกล่าว ร่วมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการแก้ปัญหาเป็นการด่วนต่อไป